ราชันทะลวงฟ้า ตอนที่ 209 เทียนชิงหยางค่อยๆพูดขึ้นว่าเจ้าบ้านขอให้เชื่อมั่นในตัวฉันครึ่งเดือนหลังจากนี้ชิงหยางจะกลับมาพร้อมกับสภาพที่สมบูรณ์อย่างที่สุดแน่นอน เจ้าบ้านตระกูลเทียนจ้องไปที่เทียนชิงหยางผ่านไปครู่หนึ่งก็ถอนหายใจและพูดว่านายคิดดีแล้วนะ เทียนชิงหยางพูดว่าตอนนี้จิตใจบู๊ของฉันไม่ค่อยจะมั่นคงจะสักเท่าไหร่ หากอาศัยสภาพแบบนี้ไปต่อสู้กับลู่ฝานแล้วโอกาสชนะคงจะไม่สูงนัก เจ้าบ้านตระกูลเทียนยิ้มและพูดว่านายคิดว่าตระกูลไม่รู้เรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ นายคิดว่าฉันไม่ได้คิดหาวิธีสำหรับเรื่องนี้เหรอนายวางใจได้ฉันจะทำให้นายมีโอกาสชนะที่สูงขึ้นแน่นอน เทียนชิงหยางเงียบลงไปสักครู่หนึ่งก็พูดต่อว่ายังไงฉันก็จะเข้าสู่แดนเพลงฟ้า เจ้าบ้านตระกูลเทียนเดินมาที่เบื้องหน้าของเทียนชิงหยางและสอบถามอย่างหนักแน่นว่านายไม่เชื่อตระกูลไม่เชื่อฉันขนาดนี้เลยเหรอ เทียนชิงหยางตอบว่าเจ้าบ้านท่านเคยสั่งสอนฉันเอาไว้ว่านักบู๊จะต้องเชื่อตนเองเท่านั้น เจ้าบ้านตระกูลเทียนดวงตาเป็นประกายขึ้น แล้วก็หยิบกระบี่มังกรคำรามในมือของเทียนชิงหยางไป เจ้าบ้านตระกูลเทียนโบกมือและพูดว่าขอไข่ชอเชิญในเมื่อนายคิดเช่นนี้ ก็ไปเถอะกระบี่มังกรคำรามฉันจะเก็บดูแลไว้ชั่วคราวภายในแดนเพลงฟ้า นายไม่ต้องใช้มัน เทียนชิงหยางกำหมัดขึ้นแล้วแสดงความเคารพต่อเจ้าบ้านตระกูลเทียน จากนั้นเทียนชิงหยางก็ลุกขึ้นและเดินจากไป เจ้าบ้านตระกูลเทียนหยิบกระบี่มังกรคำรามแล้วก็กลับไปนั่งที่ที่นั่งอีกครั้ง ผ่านไปสักพักเจ้าบ้านตระกูลเทียนก็พูดขึ้นว่าทุกคนคิดว่าเรื่องนี้ควรจะทำอย่างไรดี ทุกคนต่างไม่พูดอะไรมีเพียงผู้อาวุโสใหญ่ที่เหมือนจะคาดเดาได้บ้างถึงความคิดของเจ้าบ้านจึงพูดเบาๆขึ้นว่าเจ้าบ้านท่านคิดที่จะกราบทูลต่อฝ่าบาทใช่ไหม เจ้าบ้านตระกูลเทียนพยักหน้าและพูดว่ามีความคิดเช่นนี้พวกนายคิดว่าฉันควรจะพูดอย่างไรดีล่ะพูดอะไร ถึงสามารถรับรองชัยชนะของชิงหยางได้ ผู้อาวุโสใหญ่พูดว่าง่ายมากความแข็งแกร่งของลู่ฝานในวันนี้นั้นก็เป็นเพราะความแข็งแกร่งจากอสูรที่เข้าสิงร่างหากว่าในตอนต่อสู้ห้ามอสูรวิเศษของเขาเข้ามา อย่างนั้นพลังความสามารถของเขา ก็คงจะธรรมดาแล้ว ลูกหลานตระกูลเทียนทั้งหมดต่างก็เข้าใจในทันทีพยักหน้าติดต่อกันไม่หยุด ถูกต้องหลังจากที่ลู่ฝานมีอสูรเข้าสิงแล้ว ก็มีวิทยายุทธเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้ว่าจะไม่ถึงแดนปราณฟ้าแต่ก็มีพลังความสามารถในระดับเดียวกับยอดฝีมือแดนปราณฟ้าไม่อย่างนั้นแล้วทำไมเขาถึงสามารถสังหารเสือหลิงผู้ฝึกชั่วร้ายลงได้ ให้ฝ่าบาทออกราชโองการว่าการต่อสู้ตัดสินครั้งสุดท้ายนี้จะต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมห้ามใช้อสูรวิเศษยาทิพย์สิ่งของเหล่านี้ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่าเขาถูกปิดกั้นพลังความสามารถไปครึ่งหนึ่งซึ่งก็จะไม่ใช่คู่ต่อกรของชิงหยางไปโดยปริยายแล้ว เจ้าบ้านตระกูลเทียนยิ้มแล้วพยักหน้าและพูดขึ้นว่าขอพอไม่เลวความคิดนี้ดีมาก ยังมีอีกไหม ผู้อาวุโสใหญ่ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยและพูดว่าเท่านี้ยังไม่พออีกเหรอ เจ้าบ้านตระกูลเทียนส่ายมือไปมาและพูดว่าไม่พอยังไม่พอแน่นอนยศกระทำอะไรแล้ว ก็จะต้องกระทำอย่างรอบคอบไร้ความผิดพลาด ฉันได้พบเจอกับคนสองคนจอทอและพามาพบเจอกับทุกคนด้วยทุกคนลองดูว่าวิธีการของฉันใช้ได้ไหม ขณะที่พูดเจ้าบ้านตระกูลเทียนก็ปรบมือเบา ฮ่าฮ่า แล้วคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นว่า ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติ เงาร่างทั้งสองค่อยๆเดินผ่านวงล้อมของลูกหลานตระกูลเทียนเข้ามา สองคนนี้ก็คืออูจุนและเฟิงเสี่ยวชี่ เจ้าบ้านตระกูลเทียนนำลุกยืนส่วนลูกหลานของตระกูลเทียนคนอื่นต่างก็ลุกขึ้นและกำหมัดแสดงความเคารพ คุณชายอูจุนคุณชายเฟิงได้ยินชื่อเสียงและชื่นชมมานานแล้วเชิญนั่ง เจ้าบ้านตระกูลเทียนพูดขึ้นด้วยสีหน้าท่าทางที่อบอุ่น เมื่อเห็นสองคนนี้ผู้อาวุโสตระกูลเทียนก็รู้ได้ว่าเจ้าบ้านจะทำอะไรแล้ว จึงยิ้มพร้อมกับส่ายศีรษะและนั่งลง อูจุนกำหมัดแสดงความเคารพและพูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มว่าข้าน้อยอูจุนสวัสดีทุกท่าน เฟิงเสี่ยวชี่เองก็กำหมัดเล็กน้อยก็ถือเป็นการแสดงความเคารพ เมื่อทั้งสองคนนั่งลงเฟิงเสี่ยวชี่ก็พูดขึ้นว่าเจ้าบ้านเทียนไม่ทราบมีเรื่องอะไรถึงได้เรียกพวกเราสองคนมา เจ้าบ้านตระกูลเทียนหัวเราะฮ่าฮ่าและพูดว่าเรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นไม่ทราบว่าพวกคุณทั้งสองยังจะสนใจในตัวลู่ฝานอยู่อีกไหม คำถามนี้ถามขึ้นอย่างคลุมเครือจนถึงกับทำให้เฟิงเสี่ยวชี่และอูจุนต่างก็มีสีหน้าที่แปลกประหลาด ไม่ค่อยจะเข้าใจนัก เจ้าบ้านตระกูลเทียนโบกมือให้กับผู้คนด้านล่างจากนั้นลูกหลานที่ล้ำเลิศของตระกูลเทียนก็เดินจากไปทั้งหมดหลงเหลือเพียงแค่ผู้อาวุโสแต่ละท่านของตระกูลเทียนเท่านั้น เจ้าบ้านตระกูลเทียนใช้นิ้วมือเคาะเบาๆไปบนที่วางแขนของเก้าอี้ยิ้มและพูดว่าสองท่าน ฉันจะเปิดเผยพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะว่าลู่ฝานกับเทียนชิงหยางของพวกเราตระกูลเทียนจะมีการต่อสู้ที่เดิมพันกันด้วยชีวิตในอีกครึ่งเดือนหลังจากนี้คิดว่าท่านทั้งสองคงจะรับทราบแล้ว ดังนั้นฉันจึงคิดที่จะขอความช่วยเหลือจากท่านทั้งสองสักหน่อย เฟิงเสี่ยวชี่หรี่ตาลงชั่วขณะส่วนอูจุนกลับเหมือนจะสนใจเป็นอย่างมาก จึงถามขึ้นว่าโอ้ขอถามหน่อยว่าต้องการให้พวกเราช่วยเหลืออะไรเหรอ เจ้าบ้านตระกูลเทียนยิ้มและพูดว่าความช่วยเหลือเล็กน้อยความช่วยเหลือเล็กน้อยเท่านั้นก็แค่หวังว่าครึ่งเดือนหลังจากนี้ตอนที่ลู่ฝานต่อสู้กับเทียนชิงหยางของเรานั้นอย่าได้ให้ลู่ฝานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็เท่านี้เองทั้งสองท่านเข้าใจถึงความหมายของฉันแล้วใช่ไหม อูจุนเคลื่อนดวงตาไปมาแสดงท่าทางที่เข้าใจอย่างชัดเจนแล้ว เฟิงเสี่ยวชี่หัวเราะเบาๆและพูดขึ้นอย่างไม่เกรงใจว่าเจ้าบ้านเทียนต้องการให้พวกเราในช่วงนี้ไปต่อสู้กับลู่ฝาน ถ้าดีที่สุดก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บอย่างนั้นใช่ไหม เจ้าบ้านตระกูลเทียนสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยและพูดขึ้นว่าคุณชายเฟิงมีบางอย่างถ้าพูดชัดเจนเกินไปแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรแล้วคุณมีความเห็นอย่างไรล่ะ เฟิงเสี่ยวชี่หัวเราะฮ่าฮ่าเห่าเสียงดังขึ้นแล้วก็ชี้ไปที่ใบหน้าของเจ้าบ้านตระกูลเทียนและพูดขึ้นว่าน่าขบขันที่ว่าตระกูลเทียนที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นถึง1 ใน 10ตระกูลใหญ่กลับต้องมาใช้วิธีการที่น่าอับอายสกปรกเลวทรามแบบนี้ด้วยพวกท่านคู่ควรกับคำยกย่องว่าเป็นตระกูลนักบู๊ด้วยเหรอ ขณะนั้นผู้อาวุโสตระกูลเทียนทั้งหมดก็จ้องมองไปที่เฟิงเสี่ยวชี่ เจ้าบ้านเทียนมีสีหน้าที่ย่ำแย่ลงและพูดขึ้นว่าเฟิงเสี่ยวชี่ ฉันเห็นว่านายมีความสามารถและโดดเด่นในการประลองยุทธคัดเลือกแต่ผลสุดท้ายก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับลู่ฝานรู้ว่าพวกนายจะต้องไม่เต็มใจเป็นแน่ จึงหาโอกาสให้พวกนายไปต่อสู้กับเขาอีกสักครั้งก็เท่านั้น โดยคิดไม่ถึงว่านายกลับไม่เห็นถึงความหวังดีขนาดนี้ตามนี้แล้วกัน ในเมื่อนายไม่เต็มใจจะทำเรื่องแบบนี้ นายก็กลับไปเถอะคิดซะว่านายไม่เคยมาที่ตระกูลเทียนของพวกเราก็แค่นั้น เฟิงเสี่ยวชี่ยิ้มและลุกยืนขึ้นแล้วพูดว่าฉันนึกว่าพวกคุณจะฆ่าพวกเราทิ้งที่นี่เสียอีกแม้ว่าตระกูลเทียนจะเลวทรามแต่เหมือนจะยังมีจิตใจที่กว้างขวางอยู่บ้าง คำพูดของเฟิงเสี่ยวชี่เป็นการเยาะเย้ยถากถางอย่างชัดเจน แต่เจ้าบ้านเทียนก็ไม่ได้โกรธเคืองเพียงแค่มองไปที่เขาอย่างสงบนิ่ง ท้ายสุดเฟิงเสี่ยวชี่ก็ส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาแล้วเดินจากไปก่อนที่จะจากไปนั้นก็ยังไม่ลืมที่จะส่งสายตาเหยียดหยามให้กับทุกคนของตระกูลเทียน ผู้อาวุโสทั้งหมดมองเฟิงเสี่ยวชี่เดินจากไปแสยยิ้มและพูดขึ้นว่าเด็กน้อยที่โง่เขลายากที่จะประสบความสำเร็จได้ คนผู้นี้ไม่รู้ว่าเป็นลูกศิษย์ของใครไม่เข้าใจถึงวิธีปฏิบัติตนวางตัวในสังคมเลย พูดจาหยาบคายมากมีหน้าล่ะที่ดำเนินชีวิตอยู่ในเมืองหลวงไม่ได้ เจ้าบ้านตระกูลเทียนระงับการวิพากษ์วิจารณ์ของพวกผู้อาวุโสทั้งหลายลงแล้วหันมองไปที่อู่จุนพร้อมกับพูดขึ้นว่าคุณชายอู่แล้วคุณล่ะ อู่จุนยิ้มและพูดว่าฉันน่ะเหรอไม่เหมือนกับเฟิงเสี่ยวชี่เมื่อครู่หรอกทั้ง ที่มีความโกรธแค้นต่อลู่ฝานมากมายแต่กลับแกล้งทำเป็นสุภาพบุรุษช่างน่าขันยิ่งนักส่วนฉันคนนี้ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาหากเป็นประโยชน์กับตนเองฉันก็จะทำเจ้าบ้านตระกูลเทียนยิ้มและพูดว่ามีประโยชน์แน่นอนแต่คุณชายอู่ไม่ใช่ว่าฉันจะจงใจพูดถึงจุดด้อยของคุณหรอกนะ แต่ลำพังแค่พลังความสามารถของคุณนั้นหากต่อสู้กันตัวต่อตัวแล้วเกรงว่าจะไม่ใช่คู่ต่อกรของลู่ฝานเลย ดังนั้นที่ฉันเรียกเฟิงเสี่ยวชี่มาด้วย ก็เป็นเพราะเหตุนี้แม้ว่าตอนนี้ลู่ฝานจะได้รับบาดเจ็บอยู่แต่ก็กลัวว่าโอกาสชนะของคุณคงจะไม่สูงนัก อูจุนหน้าแดงขึ้นเล็กน้อยไอเบาๆสองครั้งและพูดว่าเจ้าบ้านเทียนเรื่องนี้ท่านไม่ต้องเป็นห่วงคิดว่าท่านคงจะยังไม่รู้ว่าฉันเป็นคนที่ไหนใช่ไหมล่ะ เจ้าบ้านตระกูลเทียนยิ้มและพูดว่าเรื่องนี้ไม่รู้จริงๆเชิญบอกมาหน่อย อูจุนพูดขึ้นอย่างภาคภูมิใจว่าฉันเป็นคนของโลกจูหลงเจ้าบ้านตระกูลเทียนเคยได้ยินคำว่าโลกจูหลงนี้ไหมล่ะ เจ้าบ้านตระกูลเทียนหัวเราะอย่างดีใจและพูดว่าเคยได้ยินมาบ้างคุณชายอู่คิดที่จะเชิญคนในตระกูลมาช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอ อูจุนพูดว่าไม่ต้องเชิญหรอก พวกเขามาถึงเมืองหลวงกันตั้งนานแล้วแต่ฉันกลับพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือของลู่ฝานช่างอับอายขายหน้ายิ่งนักหากว่าครั้งนี้สามารถชดเชยเอาความอับอายกลับคืนมาได้บ้างก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากแน่นอนเพียงแต่ว่า อูจุนจงใจที่จะลากเสียงยาว เจ้าบ้านตระกูลเทียนพลันพูดขึ้นว่าต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมไม่มีปัญหา ส่วนที่ฉันพูดว่าจะมีผลประโยชน์ให้นั้นมันแน่นอนอยู่แล้วอีกสักครู่ก็จะนำของขวัญเล็กน้อยมามอบให้และหลังจากที่เสร็จงานแล้ว ก็จะมีของขวัญชิ้นใหญ่เลยทีเดียว อูจุนกำหมัดแล้วลุกยืนขึ้นและพูดว่างั้นก็ต้องขอบคุณเจ้าบ้านเทียนอย่างมากเลย ฉันจะกลับไปรายงานคิดว่าเรื่องนี้จะต้องสำเร็จแน่นอน แบบนี้ก็ดีมากเลย เจ้าบ้านตระกูลเทียนและผู้อาวุโสตระกูลเทียนทุกคนส่งอูจุนกลับออกไปอย่างยิ้มแย้ม ผ่านไปชั่วครู่อูจุนก็เดินออกไปจากประตูใหญ่ของตระกูลเทียน ใบหน้าแฝงไปด้วยรอยยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ลู่ฝานฮือ ยามค่ำคืนก็มาถึง ลานบ้านตระกูลหลู่ลู่ฝานนั่งอยู่ด้านข้างของหลู่เฉิงเซี่ยงไม่ไกลออกไปหลิงเหยากำลังเข็นหลู่ยินที่มีใบหน้าขาวซีดเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้ ไข่มุกเรืองแสงที่อยู่โดยรอบสะท้อนแสงยามค่ำคืนที่มืดมิดจนสว่างราวกับเป็นช่วงกลางวันภายใต้แสงสะท้อนของดวงดาวก็ยิ่งเพิ่มความงดงามขึ้นอีกไม่น้อยทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเหมือนจะสนิทสนมกันอย่างมากหลู่เฉิงเซี่ยงต้องขอโทษด้วยที่ช่วงก่อนหน้านี้มีธุระยุ่งมาก จึงไม่ได้หาเวลาว่างมาเยี่ยมเยียนท่านจวบจนวันนี้ที่เพิ่งได้มา หวังว่าจะไม่ถือโทษเอาความ ลู่ฝานรินน้ำชาให้กับหลู่เฉิงเซี่ยงและพูดขึ้นอย่างเคารพหลู่เฉิงเซี่ยงยิ้มและพูดว่ามาได้ก็ดีแล้วลู่ฝานอาครั้งก่อนที่ฉันสั่งคนให้สะกดรอยตามนายนั้น นายก็อย่าได้ถือสาเลยนะฉันรู้ว่านายกับหญิงสาวที่ชื่ออูคงหลิงนั้นมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก แต่ฉันก็จะเตือนนายเอาไว้บ้างว่าหล่อนเป็นคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายไม่ใช่คนที่เดินเส้นทางสายเดียวกันกับนายถอยห่างออกมาให้มากยิ่งจะดีที่สุด ลู่ฝานยิ้มและพูดว่าฉันเข้าใจแล้วหลู่เฉิงเซี่ยงพยักหน้าและพูดว่าเข้าใจก็ดีแล้ว นายเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดมีบางคำพูดที่ฉันสามารถพูดโดยตรงกับนายได้ โดยที่ไม่ต้องปิดบัง ฉันเองก็รู้ว่าคืนนี้ที่นายมานั้นไม่เพียงแต่จะมาเยี่ยมหลู่ยินเท่านั้น ที่สำคัญเกรงว่าจะมาที่นี่เพื่อตรวจดูว่ามีข่าวคราวเกี่ยวกับอูคงหลิงบ้างใช่ไหมล่ะ นายรู้ดีว่าในคืนนี้ฉันจะกำจัดพวกผู้ฝึกชั่วร้ายเหล่านั้นให้หมดไปอย่างราบคาบ ลู่ฝานส่ายศีรษะพร้อมกับยิ้มอย่างขมขื่นและพูดขึ้นว่าหลู่เฉิงเซี่ยงอาความคิดความอ่านเล็กน้อยของฉันนี้ก็ยังปิดบังสายตาของท่านไม่ได้จริงๆเลย อย่างนั้นท่านสามารถที่จะเปิดเผยข่าวคราวให้ฉันรับทราบบ้างได้ไหมล่ะ หลู่เฉิงเซี่ยงยิ้มแล้วมองไปที่ลู่ฝานเวลานี้ลูกหลานตระกูลหลู่คนหนึ่งได้วิ่งเข้ามาหาพร้อมกับนำกระดาษแผ่นหนึ่งมอบให้ที่มือของหลู่เฉิงเซี่ยงอย่างเคารพหลู่เฉิงเซี่ยงรับกระดาษแผ่นนั้นมาแล้วก็กวาดตาอ่านจากนั้นก็ยิ้มและพูดว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาลู่ฝานเพื่อนรักของนายคนนี้เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ลู่ฝานถามขึ้นว่าอะไรที่ไม่ธรรมดาอย่างนั้นเหรอหลู่เฉิงเซี่ยงพูดว่าผู้ฝึกชั่วร้ายที่แอบซ่อนตัวอยู่ในเมืองเกือบ 80% ถูกจับกุมตัวและสังหารลงหมดแล้วเหลือเพียงสำนักหัวใจปีศาจและกลุ่มพวกอูคงหลิงที่ไม่นึกว่าจะเดินทางหลบหนีออกไปจากเมืองหลวงก่อนหน้านี้แล้ว นายว่าไม่ธรรมดาไหมล่ะ ทันใดนั้นลู่ฝานก็ถอนหายใจยาวโดยที่ไม่พูดไม่จาแล้วหลู่เฉิงเซี่ยงเก็บกระดาษนั้นขึ้นและไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกหลู่เฉิงเซี่ยงเงยหน้าขึ้นมองไปที่ท้องฟ้าและค่อยๆพูดว่าลู่ฝาน จากนี้ไปก็จะเป็นการต่อสู้ที่เดิมพันกันด้วยชีวิตระหว่างนายกับเทียนชิงหยางแล้ว ฉันมีคำพูดหนึ่งที่อยากจะพูดกับนาย ลู่ฝานไม่รอให้หลู่เฉิงเซี่ยงพูดอธิบายก็พูดขึ้นมาว่าวางใจเถอะฉันจะไม่สังหารเทียนชิงหยางลงในที่แห่งนั้นแน่นอนชีวิตของเขา ฉันได้ตกลงเอาไว้ว่าจะเหลือไว้ให้กับอีกคนหนึ่งหลู่เฉิงเซี่ยงพยักหน้าแล้วก็ชี้ไปยังดวงจันทร์ที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าและพูดว่านายดูสิว่าดวงจันทร์ในคืนนี้สว่างมากใช่ไหมล่ะ ลู่ฝานยิ้มและพูดว่าจริงด้วยหลู่เฉิงเซี่ยงเองก็หัวเราะขึ้นและพูดว่าก็เป็นเพราะไม่มีเมฆดำไงล่ะ ทั้งสองคนสบตากันด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้ม ภายนอกเมืองหลวงที่บริเวณชายฝั่งทะเล อูคงหลิงยืนอยู่ที่ชายทะเลด้านหลังเป็นเงาร่างของคนชุดดำทั้งแถบโดยกำลังมองไปยังเมืองหลวงและกำแพงเมือง เบื้องหน้าของเธอมีคนหนึ่งลอยอยู่กลางอากาศ คนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คืออูหุนเจ้าสำนักวิญญาณม่วง ที่เดินเล่นอยู่ในเมืองหลวงโดยที่ไม่ได้ทำอะไร อูหุนค่อยๆลอยตัวลงมาสู่พื้นดิน อูคงหลิงโค้งคำนับเล็กน้อยและพูดว่าเจ้าสำนักอูหุน อูหุนหันหน้ากลับมามองไปที่อูคงหลิงและพูดว่าเธอรู้ได้อย่างไรว่าฉันอยู่ที่นี่ อูคงหลิงยิ้มและพูดว่าฉันไม่รู้ ก็แค่พบเจอโดยบังเอิญ ดวงตาของอูหุนเต็มไปด้วยความยิ้มแย้มและพูดขึ้นว่าเธอคิดว่าฉันจะเชื่อไหม อูคงหลิงอมยิ้มโดยที่ไม่พูดอะไรแล้วก็โค้งคำนับอย่างยิ้มแย้มต่ออูหุนและพูดว่าเจ้าสำนักอูหุนฉันว่าท่านจะต้องเชื่อ อูหุนเดินขึ้นมาด้านหน้าเหมือนสายตาจะสามารถมองทะลุผ่านผ้าคลุมหน้าของอูคงหลิงมองเห็นใบหน้าที่ชัดเจนของเธอได้ อูหุนค่อยๆพูดขึ้นว่าอูคงหลิงเธอมีความสามารถมากนะฉางเจียนำกองกำลังคนของสำนักชุดม่วงหลายสิบคนเข้าไปในเมืองหลวง แต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถหลบหนีกลับออกมาได้ เธอที่มาจากสำนักหัวไปปีศาจทั้งที่พลังความสามารถก็ไม่แข็งแกร่งและมีประวัติเบื้องหลังที่ธรรมดาแต่กลับหลบหนีออกมาได้ทั้งหมดได้ยินว่าเธอยังวางแผนให้ตระกูลหานกับตระกูลเทียนทะเลาะวิวาทกันทำลายชื่อเสียงหานหยวนหนิงผู้สืบทอดตระกูลหาน จนเกือบจะทำให้ทั้งสองตระกูลต้องสู้รบกันแล้วความสามารถของเธอนี้ช่างมากมายกว่าฉางเจี๋ยจริงๆไอ้หน้าโง่คนนั้นไม่เพียงแต่จะเสียชีวิตลงยังจะทำให้สำนักวิญญาณม่วงของเราต้องอับอายขายหน้าอีกด้วยเธอใช้ได้ทีเดียวมีประโยชน์อย่างมาก อูคงหลิงยิ้มและพูดว่าเจ้าสำนักสิ่งเหล่านี้ก็แค่พวกกลอุบายเล็กน้อยเท่านั้น จะสามารถเข้าตาของเจ้าสำนักได้อย่างไร ตอนนั้นเจ้าสำนักก็อยู่ในเมืองทำอะไรเพียงเล็กน้อยก็คงจะเหนือกว่าพวกเราที่ไปสร้างเรื่องก่อความวุ่นวายมากมายอย่างแน่นอนสำหรับฉางเจี๋ยนั้นตั้งแต่ที่เริ่มไปเข้าร่วมการคัดเลือกที่จริงแล้วก็คือความผิดพลาดซึ่งการล้มเหลวถือเป็นเรื่องปกติคิดว่าเจ้าสำนักเองก็คงมองออกตั้งแต่แรกแล้ว อูหุนพูดว่าโอ้งั้นเธอลองพูดมาหน่อยสิว่าเรื่องนี้ทำไมถึงเป็นความผิดพลาดไปได้ต้องรู้ก่อนนะว่าแผนการนี้เป็นถึงแผนการพิเศษที่ทางผู้อาวุโสหลายท่านของสำนักวิญญาณม่วงของเราเสนอขึ้นมาแล้วก็ทำการคัดเลือกฉางเจี๋ยเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดในการดำเนินแผนการนี้แล้วด้วย แต่เกิดปัญหาขึ้นตรงจุดไหนกันล่ะ อูคงหลิงยิ้มและพูดว่าง่ายมาก เพราะว่าในเมืองหลวง มีค่ายกลปลุมไปทั่วผู้ฝึกชั่วร้ายไม่สามารถหลบซ่อนตัวได้ที่จริงแล้วฉินซางต้าตี้มองเห็นทุกอย่างทั้งหมดเพียงแค่ไม่คิดจะเคลื่อนไหวค่ายกลเท่านั้นเมื่อเขาคิดที่จะเคลื่อนไหวแล้วภายในเมืองหลวงไม่ต้องเอ่ยถึงว่าฉางเจี๋ยจะต้องตายต่อให้เป็นท่านเจ้าสำนักกลัวว่าก็คงจะต้องหลบหนีเท่านั้น โดยที่ผลประโยชน์อะไรก็ไม่ได้รับกลับยังต้องมาถูกไล่ล่าสังหารอีกแผนการแบบนี้พูดได้เพียงว่าต้องล้มเหลวอย่างแน่นอนคิดว่าการที่เจ้าสำนักไม่ได้ช่วยฉางเจี๋ยและคนอื่นๆในเมืองหลวงนั้นก็เป็นเพราะเหตุนี้ล่ะสิ อูหุนสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยและมองไปที่ดวงตาของอูคงหลิงแล้วก็พลันหัวเราะขึ้น ช่างรอบรู้อย่างมาก เกรงว่าในจำนวนผู้ฝึกชั่วร้ายนี้คนที่มีความรู้ความสามารถแบบนี้คงจะมีไม่มากแน่นอนอูคงหลิงสนใจที่จะมาสำนักวิญญาณม่วงของฉันหรือไม่สำนักหัวใจปีศาจของเธอสามารถเข้าร่วมกับสำนักวิญญาณม่วงรวมกันเป็นหนึ่งเดียว โดยที่ยังคงมีเธอควบคุมดูแลเป็นหัวหน้าสำนัก เธอว่าอย่างไรล่ะ อูคงหลิงยิ้มและพูดว่าเจ้าสำนักนี่ก็คือเหตุผลที่ฉันทำไมถึงต้องมารอท่านอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ อูหุนมองไปที่อูคงหลิงอย่างล้ำลึก พลันยิ้มและพูดว่าผู้หญิงอย่างเธอนี้ไม่ธรรมดาเลยนะได้ยินว่าสำนักหัวใจปีศาจของพวกเธอ เจ้าสำนักคนก่อนก็ตายลงด้วยน้ำมือของเธอเช่นกัน อูคงหลิงส่ายศีรษะและพูดว่าเจ้าสำนักพูดอะไรแบบนี้ท่านสามารถไปตรวจสอบอย่างละเอียดได้เลยว่าเจ้าสำนักคนก่อนของพวกเรานั้นตายลงด้วยน้ำมือของคนอื่นไม่เกี่ยวกับฉันเลย อูหุนอมยิ้มและพูดว่าตายลงด้วยน้ำมือของคนอื่นฉันเชื่อ แต่หากพูดว่าไม่เกี่ยวกับเธอเลยนั้น แม้แต่คนโง่เขลาก็คงจะไม่เชื่อ ฉันมีลางสังหรณ์ว่าหากเธอเข้ามาอยู่ในสำนักวิญญาณม่วงแล้วคงจะทำให้ภายในสำนักวิญญาณม่วงของฉันเกิดความชุลมุนวุ่นวายอย่างใหญ่โตไม่แน่ว่าสำนักวิญญาณม่วงของฉันอาจจะถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของเธอก็เป็นได้ อูคงหลิงพูดขึ้นอย่างสงบนิ่งว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าสำนักยังจะรับฉันเอาไว้อีกไหม อูหุนดวงตาเป็นประกายและพูดขึ้นว่าในเมื่อฉันได้เอ่ยปากไปแล้ว ก็จะต้องรับเอาไว้แน่นอนกลับไปที่สำนักพร้อมกันกับฉันโดยนับตั้งแต่วันนี้ไป เธอก็คือหัวหน้าสำนักของสำนักหัวใจปีศาจ เมื่อพูดจบอูหุนก็โบกสะบัดมือพื้นที่ในอากาศถูกฉีกแยกออกจากกัน เผยให้เห็นภายในที่เป็นอากาศธาตุที่มืดมิด อูหุนเดินนำเข้าไปด้านในก่อนส่วนอูคงหลิงก็โบกมือให้ลูกน้องตามเข้าไปภายในอากาศธาตุนั้น ท้ายสุดเธอได้หันมองไปยังทิศทางของเมืองหลวงและพูดพึมพำว่าลู่ฝานอาค่อยเจอกันครั้งหน้านะ เมื่อพูดจบอูคงหลิงก็เดินเข้าไปท่ามกลางอากาศนั้นด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ช่องอากาศก็พลันปิดตัวลงทุกคนหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย ในเมืองหลวง คฤหาสน์ที่รกร้างหลังหนึ่งมีคนหนึ่งกำลังพักพิงอยู่ที่มุมกำแพงโดยมีเลือดไหลไม่หยุด มือและเท้าขาดสะบั้นทั่วทั้งร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลจากกระบี่ซึ่งแทบจะไม่มีผิวหนังส่วนไหนที่ครบสมบูรณ์เลยชัดเจนว่าเพิ่งจะผ่านพ้นการต่อสู้ครั้งใหญ่มาและกำลังหลบหนี คนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือซิงยวนที่ไม่กี่วันก่อนถูกอูคงหลิงแนะนำให้ไปเป็นลูกน้องของฉางเจีย เดิมทีซิงยวนคิดว่าการที่ตนเองได้ออกมาจากสำนักหัวใจปีศาจแล้วย้ายไปสู่สำนักวิญญาณม่วงนั้นเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ เมื่อฉางเจียหน้าผีได้พบเห็นพลังความสามารถของเขาแล้วก็ชื่นชมเขาอย่างมากและนับถือเรียกขานกันเป็นพี่น้อง แต่ใครจะคาดคิดได้ว่าหลังจากนั้นไม่กี่วัน เขาก็ได้นำพาหายนะมา องครักษ์เกราะทองกลุ่มนั้นที่มีความแข็งแกร่งอย่างน่ากลัวโดยเฉพาะผู้นำองครักษ์เกราะทองคนนั้นที่แข็งแกร่งอย่างที่สุดขนาดนักบู๊ปราณฟ้าก็ยังไม่สามารถต้านทานกระบวนท่าของเขาได้กอบกับนักบู๊จากตระกูลหลู่ทำให้ทุกคนที่ฉางเจียหน้าผีได้นำพามานั้นถูกกวาดล้างสังหารลงไปจนหมด โชคดีที่เขามีวิทยายุทธแกร่งกล้ามีวิชาที่หนักแน่นจึงสามารถหลบหนีเอาตัวรอดไปได้ เวลานี้ได้หลบหนีมาถึงที่นี่ในที่สุดก็สามารถสลัดหนีการไล่ตามของพวกทหารได้แล้วแต่เขากลับรู้สึกว่าตนเองนั้นใกล้จะหมดสิ้นลมหายใจแล้ว จนถึงเวลานี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจได้แล้วว่าที่จริงแล้วตนเองนั้นถูกอูคงหลิงหลอกลวงเข้าให้แล้ว ช่างเป็นผู้หญิงที่เจ้าเล่ห์เหลี่ยมจัดเสียจริง ซิงยวนแอบก่นด่าขึ้นโดยเขานึกว่าตนเองนั้นเป็นคนที่เจ้าเล่ห์แกมโกงและมีจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิตต่อให้เขาเข้าสู่วิถีปีศาจก็คงจะเป็นผู้โดดเด่นล้ำเลิศเช่นกัน แต่เมื่อเข้าสู่วิถีปีศาจไม่นานก็ไม่นึกว่าจะประสบภัยพิบัติแบบนี้ได้และยังจะถูกผู้หญิงคนหนึ่งหลอกด้วยช่างอับอายเสียหน้ายิ่งนัก เรื่องนี้เป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับเขา หากคิดที่จะดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้ฝึกชั่วร้ายเขายังจะต้องมีเล่ห์เหลี่ยมให้มากขึ้นและแข็งแกร่งให้มากขึ้นด้วย ซิงยวนหอบหายใจอย่างหนักและใช้แรงกำลังทั้งหมดคืบคลานไปที่ข้างคฤหาสน์พร้อมกับยื่นมือออกมาเพื่อจะผลักประตูของคฤหาสน์ให้เปิดออก แต่น่าเสียดายที่คฤหาสน์หลังนี้ยากที่จะเปิดได้ไม่ว่าเขาจะออกแรงผลักแค่ไหนก็ไม่สามารถเปิดประตูออกได้ ซิงยวนรู้สึกว่ามือของตนเองนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แล้วจึงตัดสินใจใช้ศีรษะกระแทกไปที่ประตูให้เกิดเสียงดังตึง ฮ่าฮ่า พูดไปก็น่าแปลกเหมือนกันเขาใช้ศีรษะกระแทกไปที่ประตูโดยกระแทกเพียงไม่กี่ครั้งประตูก็เปิดออกแล้ว จากนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นเหมือนจะมีคนกำลังเดินมา ซิงยวนใช้แรงกำลังทั้งหมดเพื่อมองดูก็เห็นว่ามีชายชราหลายคนยืนอยู่ที่เบื้องหน้าของเขาจากนั้นก็ได้ยินพวกชายชราเหล่านั้นวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะนี่คือใครกันไม่นึกว่าจะมาถึงที่นี่ได้หรือว่าฐานปฏิบัติการของพวกเราจะถูกเปิดเผยแล้ว คือนักบูอืมเหมือนจะมีวิทยายุทธที่ไม่เลวด้วย บาดแผลนี้โอ้เป็นฝีมือของพวกองครักษ์เกราะทองในตำหนักเห่อเห่อ ไอ้หนุ่มนี้ น่าจะเป็นผู้ฝึกชั่วร้ายล่ะสิ ผู้ฝึกชั่วร้ายอ่างงั้นก็ไม่ต้องเกรงใจแล้วพอดีเลยพวกเรายังขาดร่างหลอมอีกไม่น้อยจัดการหลอมร่างเขาเลยก็แล้วกัน เฮ้ยอย่าสิ้นเปลืองเด็ดขาดขอฉันตรวจดูให้ละเอียดหน่อยเอ๊ะ ไอ้หนุ่มนี้เหมือนจะเพิ่งรอดพ้นความตายมาได้ ไอ้อย่าวิทยายุทธไม่เลวจริงๆด้วยเป็นร่างหลอมชั้นเยี่ยมเลยไอ้หกแผนการหุ่นเชิดไร้เทียมทานนั่นของนาย ฉันว่าสามารถลงมือทำการได้แล้ว จริงหรือเท็จกันแน่ให้ฉันดูหน่อยเป็นร่างหลอมชั้นเยี่ยมจริงด้วย คิดอยากได้สิ่งใดสิ่งนั้นก็มาจริงด้วยพระเจ้า ท่านทำดีให้กับพวกเราแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไรกันพี่ห้าฉันว่าน่าจะลองดูได้ อย่างนั้นก็ลองดูเถอะ เมื่อพูดจบชายชรากี่คนนั้นก็ลากตัวซิงยวนเข้ามาด้านในของคฤหาสน์ ซิงยวนที่กำลังสับสนงุนงงเมื่อได้ยินเสียงของพวกชายชรากี่คนนั้นแล้วก็ดิ้นรนอย่างสุดกำลังเพื่อต้องการจะหลบหนี เพียงแค่คำว่าร่างหลอมสองคำนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนเกิดความหวาดกลัวแล้วทันใดนั้นซิงยวนก็พลันรับรู้แล้วว่าตนเองได้ประสบพบกับคนกลุ่มไหน พวกคนเหล่านี้น่าจะเป็นผู้ฝึกชีเบ็ดเตล็ด เป็นคนที่ศึกษาค้นคว้าวิชาหลากหลายประเภทอย่างมั่วซั่วไปหมด ผู้ฝึกชีประเภทนี้ไม่ชอบที่จะกลั่นยาแต่มักจะชอบศึกษาค้นคว้าด้านสัตว์อสูรหุ่นเชิดจำพวกนี้ โดยเฉพาะวิถีหุ่นเชิดที่ทำให้เกิดผู้ฝึกชีบ้าคลั่งจำนวนมากมายซึ่งเรียกขานกันว่าผู้ควบหุ่นเชิด พวกเขาน่ากลัวเหนือกว่าผู้ฝึกชีมารในผู้ฝึกชั่วร้ายโดยผู้ฝึกชีมารก็แค่อาศัยร่างคนตายทำเป็นหุ่นเชิดหนักหนาไปกว่านั้นก็แค่ฆ่าคนให้ตายลงจากนั้นก็นำมาทำเป็นหุ่นเชิด แต่พวกผู้ควบหุ่นเชิดนี้ใช้คนที่ยังมีชีวิตมาทำการทดลองค้นคว้าหลังจากที่กลายเป็นหุ่นเชิดแล้วยังจะสามารถเก็บรักษาจิตสำนึกเดิมเอาไว้ได้ สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วการกระทำแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ทรมานมากกว่าฆ่าพวกเขาทิ้งเสียอีก แต่ผู้ควบหุ่นเชิดไม่สนใจสิ่งเหล่านี้หรอกวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวของพวกเขาก็คือหลอมหุ่นเชิดที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาหรือหุ่นเชิดไร้เทียมทาน การดิ้นรนของซิงยวนได้หยุดลงอย่างกระทันหัน ผู้ฝึกชีคนหนึ่งใช้มือตีไปที่ร่างของเขาทันใดนั้นเขาก็ถูกผนึกเอาไว้แล้ว นี่คือการผนึกที่สมบูรณ์แบบพลังฟ้าดินหลอมรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งอย่างไม่รั่วไหล โดยภายในประกอบด้วยต้าเต๋าเทียมฟ้า ขณะนั้นซิงยวนก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออก อริยปราชญ์ฟ้าดิน คิดไม่ถึงว่าชายชราผู้นี้จะเป็นอริยปราชญ์ฟ้าดินในจำนวนของผู้ฝึกที่ควบคุมฟ้าดินได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขณะนี้ซิงยวนถึงกับสูญสิ้นพลังตอบโต้ทั้งหมดอย่างสิ้นเชิงแล้วและถูกชายชรากี่คนนั้นลากตัวไปอย่างยิ้มแย้ม ประตูใหญ่ค่อยๆปิดลงมีเพียงแต่เสียงโอดครวญสุดท้ายของซิงยวนที่แผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากซอกประตู จากนั้นเสียงที่แผ่วเบาก็ถูกสายลมพัดพาสูญหายไปในชั้นฟ้าดิน